3. สรทสูตร ว่าด้วยธรรมจักษุกับท้องฟ้าในสาธการ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อท้องฟ้าแจ่มใสปราศจากเมฆหมอกในสาธการ ดวงอาทิตย์ส่องแสงไปทั่วท้องฟ้า ขจัดความมืดมัวที่อยู่ในอากาศทั้งหมด ส่องแสง แผ่แสง และส่องสว่างอยู่ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกันแล เมื่อธรรมจักษุที่ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน เกิดแก่อริยสาวก พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งทัศนะ อริยสาวกย่อมละสังโยชน์สามประการคือ สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวของตน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย และศีลปตปรามาส ความถือมั่นศีลพรต ลำดับต่อมาอริยสาวกออกจากธรรมสองประการ คืออภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา และพยาบาท ความคิดร้าย อริยสาวกนั้นสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจาร ปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าอริยสาวกพึงตายลงในขณะนั้น เธอไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้ต้องกลับมาสู่โลกนี้อีก สรทสูตรที่3จบ